นางเอกอะนะ ใช่
เจ้าก็เหมือนกัน
อืม
ตาแทบบอด
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
นั่น นางเอกไม่น่าเชื่อนะ
คนนี้ข้าทำเอง
คนเนี้ยข้าทำเอง
โอ้โห
เด็กมัน
อือหือ
ดู เด็กมันกวนกวน
อืม
เปอร์เซ็นต์
พระเอกอะ
เน้นเน้นโอ้ได้รับเยอะกว่าใครเพื่อนเลย
ท่านทำอะไรนะ
ท่านทำอะไรอ่ะ
เปล่านี่ แค่สะเดอกเคราะห์ให้เจ้า อย่าสกปรกโสมม เหมือนกับพี่เจ้า
ถ้าทำอะไรอะอย่าสกปรกสมเหมือนพี่เจ้า
นี่เฮียหลิน คุณหนูใหญ่หมายความว่าไงเหรอหืม
ยินซาน
แบบนี้เขาเรียกว่า รักดั่งกระแสน้ำ
แบบที่เขาเรียกว่ารักบางกระแสน้ำเพลงคนโหลดตัวเองเลยว่ะ
โอ้ เพลีย
อืม
ให้ดูมันทำหน้า อือหือเครียดแค้น
อืม ชอบนางเอกแล้วเหรอ
ชอบแล้วมั้งเนี่ย โอเค อันนี้น่าจะเป็น
แต่พระเอกดูแบบปรับตัวจากแบบ
ลุงฝู
จากปัจจุบันมาอยู่อดีตได้ดีนะ
เริ่มได้แล้ว
อืม มันมันเป็นผู้ชายแบบ
ยังไวอ่ะ
เออ
เรื่องดำเนินไวดีชอบ
เฮ้ยกำลังจะทำอะไรอะ
ทุกคนต้องทำ